สวัสดีค่ะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่น Ford by เนนะคะ วันนี้นะคะเนมี Next Gen Ranger นะคะ คันนี้นะคะจะเป็น DBL นะคะ 4 ประตูรุ่น XLT เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาคันนี้จำหน่ายอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ และคันนี้ยังมาพร้อมกับแพ็กเกจเสริมที่ซื้อเพิ่มจากโรงงานนะคะ มูลค่า 30,000 บาทเนาะแล้วก็มีเขาเรียกว่าที่รองแผ่นกันกระแทกนะคะ ด้านล่างด้วยนะคะ เพิ่มมาอีก 5,000 บาทเนาะในรุ่นนี้นะคะ คันนี้ก็เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ เอามารีวิวให้รับชมกันนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จากราคา 889,000 บาท บวกเพิ่มไปอีก 35,000 บาทเนาะก็ในสิ่งที่ได้เพิ่มมานะคะ ก็จะมีสัญญาณเซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ เป็นเซ็นเซอร์เตือนเวลาเราจอดนะคะ แล้วก็ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP นะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมระบบออกตัวขณะขึ้นทางลาดชันด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมระบบป้องกันรถพลิกคว่ำด้วยนั่นเองค่ะ ในเกียร์แมนนวลไม่มีมาให้นะคะ ในรุ่นนี้ และอีกฟังก์ชันหนึ่งก็ยังเพิ่มเติมมาเป็นระบบเปิดปิดไฟสูงให้อัจฉริยะนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ หรือ AEB นั่นเองค่ะตรวจและก็ยังพูดเร็วไปแล้วยังมาพร้อมกับระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยนั่นเองค่ะ ในรุ่นนี้ที่ฟังก์ชันที่ซื้อเพิ่มมาจะเป็นเทคโนโลยีการขับขี่นะคะล้วนๆเลย และยังมาพร้อมระบบเตือนการชนด้านหน้าด้วยนั่นเองค่ะ และยังใส่เป็น lane keeping เตือนเวลาเราขับออกนอกจราจรนะคะ โอเค คันนี้ก็มีเป็น cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันเนาะวันนี้นะคะเนใส่กระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้า FORD สีดำเนาะใส่คิ้วใส่เป็นครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำให้ค่ะ มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วมีแผงระบายความร้อนมาให้ ไฟหน้าเป็น LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ เรายังใส่เป็นคิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดเพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อให้รับกับยางนะคะ ในออปชันนี้นะคะ คันนี้นะคะเราทำการยกมาให้ 2 นิ้วนะคะ พร้อมกับยางจะเป็นออฟ-18นะคะ แล้วก็ยังมาเป็นอันนี้จะเป็นยาง MT นะคะ เป็นยาง mud terrain นะคะ เป็นยางที่ไว้สำหรับลุยนะคะทุกแล้วก็เป็นซีรีส์ของอันนี้จะเป็น 33คูณ 12.5 R20 นั่นเองค่ะ รอบๆคันก็สวยงามคันนี้มารีวิวเป็นสีน้ำเงินนะคะ ขออนุญาตแอบดูภายในคันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ จะสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรายกไว้เนาะโอเคคันนี้อันนี้นะคะจะเป็นภายในรถของ XLT เกียร์ธรรมดาค่ะ มาดูฟังก์ชันกัน เกียร์ 6 speed ก็มาเป็นแบบนี้นะคะ มี wireless charger นะคะ มีแท่นชาร์จไร้สายมาให้เรา จากโรงงานติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอขนาด 10.2 นิ้วนะคะ 10.1 โทษทีค่ะพอดีใหม่มากเลยรีวิวแบบยังงงอยู่ ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบทรงใหม่นะคะ สวยมากนี้เลย มี cruise control มีปุ่มปรับเครื่องเสียง multifunction ให้เรียบร้อยนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเนาะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะคะ แล้วก็ นี่คอนโซลนี้ก็สวยมาก เปิดไปก็ เนี่ยค่ะ ลึกๆก็จะมี ที่ชาร์จไฟในนี้ด้วยนะ มีให้นะคะ แล้วก็คอนโซลก็เป็นแบบออกแบบใหม่มาทั้งหมดเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดแบบวางโทรศัพท์ช่องวางต่างๆนะคะ มาให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ให้มาเป็นเบาะผ้านะคะ ในรุ่นนี้ในรุ่น XLT นะคะ เป็นเบาะผ้าที่มีแบบตัวระบายความร้อนนะคะ เพื่อให้แบบว่าเวลาเรานั่งเนี่ย มันจะช่วยระบายเวลาจอดตากแดดไว้ก็จะช่วยระบายความร้อนนะคะ เวลาเรานั่งรถจะไม่ได้ทำให้เราร้อนมากนะคะ โอเค ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ มาพร้อมแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ นี่คิ้วล้อข้างหลังก็ใส่มาแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็ มีให้ทุกรุ่นนะคะ สำหรับที่ขึ้นบันไดด้านข้างนะคะ ไว้สำหรับหยิบของ แล้วก็อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดได้ นี่ อันนี้จะเป็น มี รายละเอียดมาให้สำหรับ ไว้ วัดสิ่งของต่างๆได้นะคะ จะเป็นไม้บรรทัดมาให้นะคะ ที่ฝาท้ายเนาะ โอเค แล้วก็มีกล้องมองหลัง มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะคะ นี่เลย ตกแต่งในรุ่น XLT จะเน้นสไตล์เป็นแบบสไตล์โครเมียมนะคะ เทคโนโลยีความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็มีกุญแจแบบ keyless entry นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม start มีเป็น push start มาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ พร้อมเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ Apple CarPlay เนี่ยไม่ต้องเสียบสายแล้วนะคะ ในรุ่นนี้ให้มาแบบ ค่อนข้างโอเคเลย และยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ของเรานะคะ สั่งสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชันมือถือนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ลืมกุญแจไว้ที่บ้านหรือลืมกุญแจไว้ในรถก็สามารถสตาร์ทรถแล้วก็ เปิดแอร์ไว้แล้วสามารถขับไปได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจสั่งจองรถ Ford นะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเราต้อง สั่งจองไว้นะคะ มันจะไม่มีเป็นสต็อกกลางไว้ให้เนาะก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Ford ตอนนี้แนะนำให้จองไว้นะคะ แล้วก็เราจะจัดคิวให้ตามคิวที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะคะสำหรับวันนี้ได้ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ